ติสุปฏิปันโนภะคะวะโต โหโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน สาวกสังโฆยะทิดังจัตตาริปุริสายุคานิอาถปุริสปุคารามเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโรกัสสติ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสัง สรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิ พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ หายใจเข้าอย่างลึกยืดตรงๆขึ้น หลับตาเบาๆเอาอีกครั้งหนึ่ง พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุ เสียงเบาไปให้หายใจเข้ายาวลึกอีกครั้งหนึ่งดังๆสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทนาสาธุ ยังไม่ดังพออีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้เสียงเงินหมื่นเงินแสนถ้าอยากได้ยินเสียงเงินล้านต้องดังกว่านี้สาธุ สาธุสาธุ อนุโมทนาสาธุ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิ สาธุรวย สาธุโชคดี สาธุเจริญรุ่งเรือง สาธุหมดหนี้ สาธุมีความสุข สาธุร่างกายแข็งแรง ใครไม่เคยมีเงินหมื่นขอให้มีเงินหมื่น ใครไม่เคยมีเงินแสนขอให้มีเงินแสน ใครไม่เคยมีเงินล้านขอให้มีเงินล้าน แสดงว่าอยากรวยทุกคน ถ้าไม่รวยจะดูแลพระศาสนาได้ไหม ฉะนั้นแล้วเราทุกคนเป็นลูกสาวพระพุทธเจ้าเป็นลูกชายพระพุทธเจ้าใช่ไหม ต้องอิ่มจิตอิ่มกายอิ่มใจอิ่มบุญแล้วก็อิ่มเงินอิ่มทองอิ่มโชคอิ่มลาภด้วย และความสุขนี้เกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากทางกาย นะเกิดขึ้นจากทางกาย กายประกอบด้วยใจ ฉะนั้น คนเราจะอิ่มกายอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอิ่มใจด้วย อาหารกายมีอะไรบ้าง ก็มีข้าวปลาอาหารใช่ไหมออกกำลังกายวันนี้เรามาที่ ศูนย์เยาวชนสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงอาคารกีฬาเวสสองแห่งนี้ สถานที่ตรงนี้เป็นการจัดนะพัฒนาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง และพระอาจารย์ก็ได้นำพาทุกคนนี่มาพัฒนาจิตใจให้แข็งแรงด้วยใช่ไหม คนไหนที่ร่างกายแข็งแรง มาที่นี่แล้วก็จะแข็งแรงขึ้นนะคนไหนที่จิตใจยังอ่อนแอวันนี้ทุกคนมาที่นี่จะต้องเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งขึ้นหนักแน่นขึ้นและจะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีมากมีปัญญามากมีโชคมีลาภมากเชื่อหรือเปล่า ใครเชื่อขอเสียงสวดมนต์ให้ดังๆให้พระอาจารย์ฟังอีกครั้งหนึ่งได้ไหมหนึ่งสองสาม สาธุ แม่ ขออีกครั้งนะนะขอให้เป็นเศรษฐีใจบุญอีกครั้งหนึ่งการที่เรานี้จะเป็นอุบาสก อุบาสกแปลว่าผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยฝ่ายชายใช่ไหม อุบาสิกาแปลว่าผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัยฝ่ายหญิงใครเป็นตัวแทนก็คือนาง ใครบ้างนางวิสาขาใช่ไหม นางสุชาดาเป็นต้น และผู้ที่เป็นนั่งใกล้พระรัตนตรัยฝ่ายชายก็คือ อนาถปิฎกเศรษฐีเป็นต้น นะ ฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์รู้สึกปลื้มปิติใจมากที่ทุกคนมาวันนี้ ขออธิษฐานและสวดมนต์พร้อมกันให้เป็นมหาเศรษฐีใจบุญเพื่ออะไรเพื่ออะไรเราทุกคนจะได้มีกำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ทนุบำรุงให้พุทธศาสนาของเรานี้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปกึ่งพุทธกาลนี้คำว่ากึ่งพุทธกาลก็คือว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปีมาแล้วหลังจากพระองค์ท่านได้ปรินิพพานวันแรกก็คือพศหนึ่งพุทธศักราชหนึ่งขึ้นมา แล้วพระอาจารย์ขอสวดมนต์ดังๆอีกครั้งพร้อมกันขอให้เป็นมหาเศรษฐีใจบุญด้วยกันหายใจเข้ายาวลึกๆอีกครั้งหนึ่ง พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณัง คัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉา มิสาธุ อิ่มใจเหลือเกินวันนี้ ก็ แรงบันดาลใจความคิดคือ เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมายังมีอวิชชาครอบงำความมืดบอดดวงจิตครอบงำอยู่ นะที่ได้เกิดมาแล้ว ได้มาพบพระธรรมคำสอนของพระองค์ท่าน คำสอนพระพุทธเจ้านี้นำพาแสงสว่างให้กับจิตวิญญาณ ให้มีความสุขทางจิตใจหนึ่งสอง นำพาแสงสว่างให้กับจิตใจแล้ว มีความสุขแล้วยังไม่พอ ยังทำให้ดวงจิตเราขึ้นสู่บนสวงสวรรค์มรรคผลนิพพานได้ นั่นแหละคือแรงบันดาลใจเกิดจากประสบการณ์จริงก็คือพระอาจารย์เกิดอุบัติเหตุ ตกแท้งหลังหัก เพราะว่าคนที่เตือนพระอาจารย์ก็คือลูกศิษย์พระอาจารย์คือแม่ชีมโนราว่าเอ๊ะเห็นภาพพระอาจารย์จะตกแท้งหลังหักเนาะอย่าไปเข้าใกล้แท้งนะ แม่ชีมโนราก็บอกเอ๊ะมันจะจริงหรือคำพูดพระสงฆ์สมณเณรทักไว้นี่ต้องระวังเนาะไอเราก็ไม่กล้าไปใกล้ใกล้แท้งน้ำมาเป็นเวลาอยู่หลายเดือน ทีนี้ มีกรมประปาและชาวอำเภอ แม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ได้นำน้ำมาถวายพระอาจารย์เพราะช่วงหน้าแล้งนี่น้ำไม่พอใช้ต้องเอามาใส่แท้งแท้งน้ำพระอาจารย์มันเจ็ดท่อมันสูง จังหวะนี้เองผู้ใหญ่บ้าน นะมาบอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์มีพลังจิตดีคาถาดีนะ เนาะ ก็เลยให้อาจารย์ไปปลุกเสกน้ำบนแท้งน้ำหน่อยให้พระสงฆ์สามเณรกินแล้วจะเป็นสิริมงคลลูกศิษย์กินแล้วร่ำรวย เออไอเราก็ชอบยอมเหมือนกันเนาะเออก็ไปก็ไปตอนแรกนั่งสมาธิอยู่นะถอนสมาธิเฉยเลยดูเลยคนเราเวลามันจะเกิดอะไรขึ้นมันเหมือนโดนมนต์สะกด ก็เลยขึ้นไป เมื่อก่อนคิดอยู่ว่าไม่กล้าไปกล้าแท้งเพราะแม่ชีทักไว้ นะ ก็เลยขึ้นไปแท้งน้ำกำลังสวดมนต์อธิษฐานให้น้ำศักดิ์สิทธิ์ ปีนขึ้นไปบนแท้งน้ำชั้นที่เจ็ด นะลูกศิษย์ก็อยู่อีกแท้งหนึ่งพระอาจารย์อยู่แท้งหนึ่งแล้วพระสงฆ์สามเณรแม่ชีผู้ใหญ่บ้านก็อยู่ก็ตั้งหลายคนกำลังพนมมือขึ้นคาถาทั้งหลายน่ะ นะมัวแต่สวดพระคาถาเพลิน อะไรเกิดขึ้นจู่ๆแท้งน้ำระเบิดตูมเลย ตกลงมาหลังกระแท